กินอูด้งเส้นสดครั้งแรกคือติดใจ เส้นเหนียวนุ่มหนึบหนับอร่อยสุดๆ ที่นี่เขาจะมีเชฟมานวดแป้งให้เราดูหน้ากระจก กินอูด้งไปดูลีลาเชฟทำอูด้งเส้นสดไปด้วย บอกเลยคือฟินมาก ได้ feel เหมือนกินอูด้งในญี่ปุ่นจริงๆ ร้านนี้คือร้านกาก้าอูด้งเฮาใจกลางทองหล่อ ที่นี่เขาจะมีเมนูอูด้งให้เลือกหลากหลายมากๆ ใครชอบกินเส้นต้องไม่พลาดนะคะ แต่ละจานคือชามใหญ่มากอิ่มอร่อยแบบจุกๆ ที่สำคัญมีเมนูอูด้งสำหรับเด็กด้วย มิลามาเวลคือชอบมาก happy สุดๆ อาหารว่างของกินเล่นต่างๆ ก็คืออร่อยมาก ดีงามทุกเมนูกินเพลินสุดๆ ร้านนี้เป็นร้านที่เหมาะสำหรับครอบครัว รสชาติดีถูกใจทั้งเด็กและผู้ใหญ่ แต่ละเดือนที่ร้านเขาก็จะมีเมนูโปรโมชั่นด้วยค่ะ
โปรโมชั่นเดือนมิถุนายน มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยค่ะ
ร้านกาก้าอูด้งเฮาเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นที่อยากให้ทุกคนได้ไปลองค่ะ ด้วยความพิเศษของอูด้งเส้นสด บอกได้คำเดียวคือฟิน พี่พนักงานในร้านก็คือน่ารักมาก คอยแนะนำเมนูต่างๆของร้าน พอเด็กๆกินอิ่มแล้วก็มายืนดูเชฟทำอูด้งเส้นสด ร้านญี่ปุ่นเส้นอูด้งแบบ homemade ทำสดใหม่ทุกวัน ร้านนี้มีสองสาขาที่สุขุมวิทสามสิบเก้า กับตึกห้าสิบห้าทองหล่อ อยากให้ทุกคนลองแวะเข้าไปกินกันดูนะคะ